มากินเนื้อม้าย่างบนหินร้อน หรือ banikuyaki ที่ร้าน Yamami Chaya ย่านโจซาเอ็น ปราสาทคุมาโมโตะกันฮะ โดยร้านนี้เนี่ยเขาก็มีทั้งเมนูข้าวหน้าเนื้อวัวแดง และก็เมนูเนื้อม้าย่างซาซิมิเนื้อม้าจากเขตชนบทอาโซะจังหวัดคุมาโมโตะที่ขึ้นชื่อเรื่องเนื้อม้าฮะ บรรยากาศในร้านก็ดูอบอุ่นดี ส่วนเมนูที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซตเมนูนะฮะ ก็มีให้เลือกพอสมควรเลย แต่ถ้าใครที่ไม่ทานเนื้อวัวหรือเนื้อม้า ไม่แนะนำนะฮะ เพราะว่าที่ร้านนี้เนี่ยเขามีแค่เมนูเนื้อวัวกับเนื้อม้าฮะ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม yakiniku ของทางร้านฮะ เอาไว้ทานกับเนื้อม้า รสชาติเนี่ยเปรี้ยวหวานกลมกล่อม อร่อยจนอยากซื้อกลับบ้านเลยฮะ วันนี้เราสั่งเป็นเซตเนื้อวัวแดงและเนื้อม้าย่างบนหินร้อนฮะ อันนี้เป็นเนื้อม้าฮะ สีแดงสวยเลย ส่วนนี้เนื้อวัวแดงฮะ จานนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อวัวแดงฮะ มาพร้อมกับไข่ออนเซ็น แล้วก็มีซุปมิโซะใส่เต้าหู้มาด้วยนะ อันนี้เป็นข้าวผัดผักดองฮะ เมนูพื้นบ้านที่นิยมกันในแถบนี้เลย มาเป็นเซตเหมือนกันฮะ เตาหินร้อนมาแล้วฮะ มาย่างกันเลย เริ่มที่เนื้อวัวแดงก่อนฮะ หั่นมาชิ้นพอดีคำหนากำลังดีนะ นี่สุกแล้วก็จิ้มเลย รสชาติสำหรับเรานะ เราว่าเนื้อวัวแดงจานนี้เนี่ยรสชาติเนื้ออร่อย แต่ว่าก็ไม่ได้นุ่มมากมายอะไรนะฮะ ต้องเคี้ยวพอสมควรเลย มาลองเนื้อม้ากันบ้างฮะ จะหั่นมาชิ้นเล็กกว่านะ กลิ่นหอมดีฮะ สุกแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซะหน่อย รสชาติต้องบอกว่าสำหรับเราที่ไม่เคยกินเนื้อม้ามาก่อนเลยนะ เรื่องกลิ่นสาบนี่ไม่มีเลยฮะ ส่วนรสชาติเนื้อเนี่ยมีความอร่อยเฉพาะตัวเลย แล้วที่สำคัญคือไม่เหนียวเลยอะนุ่มดีมาก อันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆฮะ กินไปกินมาเนี่ยเรากลับชอบเมนูเนื้อม้านี่มากกว่าเนื้อวัวแดงนะฮะ อร่อยเลย สำหรับใครที่ไม่เคยกินเนื้อม้ามาก่อนเลยเนี่ย ถ้าได้มาที่เมืองคุมาโมโตะแล้วเนี่ยก็ลองดูนะฮะ เราว่ากินง่ายอร่อย รสชาติคล้ายๆเนื้อวัวนะฮะ ลองแล้วจะติดใจเลยฮะ